นี่ค่ะ
กินเข้าไปพุทรา อย่าเสียใจอย่าเสียใจแต่ลองจ้าเวลา เที่ยวเรือ เที่ยวลองเข้ารัวของใครระวังจะให้จังไรเที่ยว
ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวให้จังหวะแล้วค่อยปักนะคะ
ไม่ได้เดี๋ยวไม่หัก
ต้องเอาหัวแม่โป้งจับไว้
เอา เอาคนละ มาก่อน มาก่อน จับไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องหน้าเดิน ไม่ต้องหน้านั้นระวัง
ที่จองเกี่ยวไว้จะได้เกี่ยวไหมเนี่ย
นะครับ ไหนไม่เข้าใจได้ถ้าชนแล้วต่อเลยต่อหลังเลยครับ ต่อหลังแล้วผมข้างหลัง
เอาจริงนะเนี่ยทีมเดอะแก๊งเนี่ย
บิ๊กจูเนียร์ อ๋อที่ได้แชมป์อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ได้ที่สามมางานนครสวรรค์
อ๋อให้ห้าแสนแล้วไง
นายนายมานายมาจำไว้ จำได้เลยครับนายมาไม่เป็น
เฮ้ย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 
เท้าสาฟอมาแล้วเนี่ย ดำนาไปเลย
รองเท้าก่อนค่ะท่านรอง ลองใส่รองเท้าก่อน
ถอยหลังนะครับถอยหลังไม่ใช่เดินหน้า
สวัสดีครับ วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนั่งรถส้มชมดำนาแอดทับทัน
ครับผม
ก็เพื่อเป็นการกระตุ้น การท่องเที่ยวช่วงหน้าโลช่วงหน้าฝนนะครับเพราะเรามองว่าอำเภอทับทันของเราอ่ะเป็น พื้นที่ในเรื่องของการเกษตรนะครับ
ครับ
เราก็เลยอยากจะชูอำเภอทับทันของเราในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเชิงเกษตรก็เลยวันนี้ก็เลยชวนพี่ๆนะครับมาช่วยกันทำกิจกรรมดำนาในวันนี้ครับ
เป็นสิ่งที่แปลกที่ทุกคนไม่เคยดำมาก่อนเลยใช่ไหม
คนกรุงเทพหรือคนภาคกลางส่วนมากคนคนที่อยู่ในเมืองก็อาจจะไม่เคยดำนะครับ
ครับผม
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้ ให้เกิดการรวมตัวเกิดการสามัคคีกันวัตถุประสงค์นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือให้ผู้ประกอบการในท้องที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการชาวสวนก็ดี ผู้ประกอบการโรงแรมก็ดีนะครับ มีส่วนร่วมมีการรวมกลุ่มกันนะครับ ในการจัดกิจกรรมดีๆครั้งนี้ครับ
เป็นไฮไลท์ไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ การการดำนาก็ถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของกิจกรรมนี้เลยครับ
ครับผมโอเคแรกเลยใช่ไหมน้องเนี่ย
ครั้งแรกเลย
สนุกไหมครับสนุกไหม
เออมันก็สนุกดีนะ แต่ว่า รู้สึกว่าถ้าเกิดทำเป็นอาชีพเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะ คนสมัยก่อนเนี่ย
เนี่ยเหรอ
โอ๊ย
ตอนนี้ต้องคำนึงถึงการเข้าสู่ข้าวสารไหมเนี่ย
เริ่มรู้สึกแล้วว่าอยากกินข้าวเหลือนะ
เออ
ของจริงแล้วเริ่มเข้าใจจริงๆแล้ว
อืม
โอ้หนู